ไอ้ที่ว่าง่วงง่วงเนี่ยถ้านั่งข้ามความง่วงไปได้ อยากให้ง่วงก็ไม่ง่วงผมเนี่ยนั่งอยากจะให้หลับสารพัดทำสารพัดไม่หลับครับ เพราะมันข้ามไปแล้วมันข้ามง่วงไปแล้วมันไม่ง่วงแล้วทีนี้จะยังไงก็ไม่ง่วง ทีนี้ไอ้เรายังไม่ข้ามง่วงเรายังไม่ข้ามคิดแล้วก็อุ้ยไอ้ห่าแล้วก็คิดอยู่อย่างนี้ก็ใช่ดิเพราะเรายังทำไม่ข้ามไปอ่ะ มันก็ยังง่วงอยู่ มันก็ยังคิดอยู่ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไม่ได้เราทำไม่ได้ เราคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เนี่ยแต่เราลองทำดูสิมันก็ต้องได้ไปทีละนิดทีละนิด และไอ้ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยครูบาอาจารย์พูดถึงเนี่ยหรือ อย่าลืมว่าพวกที่พูดถึงในภาคปฏิบัติเนี่ย ไม่มีในตำรานะ เพราะตำราเขียนไม่ได้หรอก อารมณ์แต่ละท่านไม่เหมือนกัน ท่านฟังผมอารมณ์อย่างนี้อาจารย์อุไรท่านก็มีอารมณ์ของท่านแบบนะ แต่ถ้าฟังอาจารย์แก๊สก็อีกแบบนะอาจารย์อ๋ออีกแบบนะ เห็นไหม เมื่อวานเนี่ยอาจารย์สายชนเขาก็มาพูดให้ฟังเนี่ย อารมณ์ของเขาก็อีกแบบนึงนะครับ แต่มันต้องเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นมันจะแบบไหนก็ช่าง เนี่ยเห็นไหมพ่อเล็กใช่ไหม อนิจจัง เมื่อกี้นั่งเท่มากเลยเมื่อกี้นั่งมาฮะตอนที่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม เห็นป่ะ แล้วก็ถูกแล้วอ่ะ มันทำไมต้องเปลี่ยนละมันปวดอ่ะมันเมื่อยอ่ะก็ใช่ดิ ก็ปวดก็เปลี่ยน เมื่อยก็เปลี่ยนก็ถูกแล้วแต่มันอยู่ที่ว่ากำหนดรู้ไหมเวลาเปลี่ยนเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเราเห็นไหมเราเปลี่ยน แล้วเห็นไหมมันหายปวดอ่ะ ไปท่านี้เดี๋ยวก็ปวดอีกละแล้วก็ต้องกลับมาท่านี้อีกเงี้ยก็ไปอย่างนี้แหละ แต่เราไม่ได้กำหนดรู้ เราก็เลยเสียโอกาสไปตลอดไอ้ที่เราเปลี่ยนนั่นนะ อ้าวมาเห็นภาพนี้สิเดินจงกรมเนี่ยครับ เดินจงกรม ขวาย่างหนอเนี่ยนะ หรือจะขวาพุทธหรืออะไรก็แล้วแต่เราชอบแล้วก็ว่าไปเนี่ย ถามว่าขวาย่างหนอแล้วเนี่ยมันไปไหนต่อไปไหนอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นไหม อ่ะ และอ่ะมาซ้ายย่างหนออีกแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยซ้ายย่างหนอ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะขวาย่างหนออีกแล้วอ่ะ เห็นไหมฮะ เห็นอะไร เราจะเห็น โดยที่เราไม่เคยเห็นเลยนะตั้งแต่เกิดมาในภพชาติวัฏฏะเราไม่เคยเห็นเลยนะเราจะเห็นอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ย เกิดแล้วดับเนี่ย ในภพชาติวัฏฏะเราไม่เคยเห็นเนี่ยเห็นครั้งแรกเป็น พระโสดาบันนะได้ดวงตาเห็นธรรม ปึ๊บ ท่านจะโอ้อย่างนี้เองเลยท่าน แต่ถ้าท่านคิดเห็นไม่โอ้ไม่เออไม่อ้อสักทีไม่อ๋อสักทีแต่ว่าแต่ถ้าท่านกำหนดนะ อยากเห็นโอ้โหดูจากไม่เห็นอีก ตัณหามาขวาง ทำสบายสบายไปเห็นเอาตอนไหนก็ได้ ทั้งที่เนี่ยก็ฟังกันรู้เรื่องว่ามันเกิดดับก็ใช่มันเกิดดับแต่ทำไมเราไม่เห็น เห็นไหมเห็นป่ะ ขวาย่างหนอแล้วไงต่ออ่ะ ซ้ายย่างหนอแล้วไงกันก็ขวามีอยู่เท่านี้อ่ะท่าน เหมือนหายใจเข้าหายใจออกท้องพองท้องยุบก็มีเท่านี้ แต่มันมีทีละอันนะ ขวาย่างหนอก็อันนึงนะ แล้วทีนี้ก็ไปซ้าย ซ้ายก็อันนึงนะแล้วไปขวาอีกแล้วก็อีกอันนะคนละอันนะ ขวานี้ก็ขวานู้นก็คนละอันนะ ท่านนั่งตรงเนี้ย คนเมื่อวานเมื่อคืนน่ะกับคนที่นั่ง วันนี้คนเดียวกันหรือคนละคน ท่านก็บอกคนเดียวกันคนก็ท่านก็ว่าอย่างนั้นนะก็ท่านก็เห็นอยู่อย่างนั้นน่ะเห็นว่าคนเดียวกันตลอดอ่ะ จริงเหรอคนเดียวกันเหรอ คนเมื่อวานอีกคนนึงน่ะ ไอ้คนปัจจุบันนี่ก็อีกคนนะ ถูกไหม มันจะมาคนเดียวกันได้ไงอ่ะ ไอ้เราคนเดียวเอาคนเดียวโง่อยู่งั้นไงจิตมันถึงไม่ฉลาดไงถึงไม่ละไง ขวาอันนี้ก็ยัง ไปว่าเหมือนกับขวาอันนู้น มันจะเหมือนได้ยังไงเรา ขวาอันแรกกับขวาอันที่สองมันก็คนละขวา ท้องพองอันแรกกับท้องพองอันที่สองมันก็คนละพองคิดอันแรกกับคิดอันที่สองก็คนละคิดปวดอันแรกกับปวดอันที่สองก็คนละปวด แต่เราก็ยังไปว่า อันเดียวกันอันเดียวกันอ้าวก็อันเดียวก็อันเดียวอยู่งั้นแหละ แต่ถ้าเรามีสติกำหนดเราเห็นว่ามันคนละอัน อันนี้เกิดแล้วดับอันนี้เกิดแล้วดับอันนี้เกิดเนี่ยที่ว่าเห็นเกิดดับเห็นอย่างนี้นั่นแหละที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนั่นเรียกว่าพระโสดาบัน เห็นครั้ง